หลังจากผ่านไป1อาทิตย์หรือยัง น่าจะผ่านแล้วแหละถ้าคลิปนี้ไม่รู้ว่าจะลงเมื่อไหร่เนาะ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว ใช่
ก็07เป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคนว่า meta แถวที่ตัวเองเล่นเปลี่ยนไปบ้างไหมเนาะ ว่า meta ของตัวเองแถวนั้นอ่ะมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมหรือเปล่าหลังจากการมาของ07แต่ก็วันนี้ โคตรภูมิใจเลย spoil ไว้แล้วในชุมชน เฮียบาเซียอนของเรา กลับมาแล้ว
อุ้ย
มันเป็น deck ที่บาปที่สุดในห้องเราในช่องเราแล้วนะ
ใช่ครับ
ว่าเดี๋ยวมาดู list ใหม่ของ07ที่ได้รับของเสริม กันดีกว่านะว่าจะ มีลูกเล่นที่มันเปลี่ยนไปหรือทำให้มันเล่นง่ายขึ้นแล้วมันรอดจาก การถือ3เยอะๆบ้างไหมนั่นเองโอเค
มาเริ่มก่อน
มา ลูกเต๋าใหม่เขียวอือ
โอ้โหเขียว
เฮ้ย ได้ 6
โอ้
เฮ้ยได้4บาสยอนเริ่มก่อนนั่นเองนะฮะ สุดท้าย5ใบครับผม
ไม่เป็นไรเด็กมันก็แพ้แห่ หอ
2ใบ
ผมขออนุญาตเปลี่ยนห้า ควรเปลี่ยนไหม แม่งไม่ควรเก็บสักใบเลย โอ้บอกจะแห่เขาไอ้เหี้ยไม่มีปัญญาแห่เขาหรอกตอนเนี้ย เฮ้ยมือดีเกินแบบดีเลยอ่ะ ดีแบบแพ้อ่ะ
ใช่หรอเด็กแอคคอร์ดมาจะเปลี่ยนเป็นเด็กหลักนะฮะ
เฮ้ย
มา stand up บรรยากาศอะไรเนี่ย อัศวินแห่งธนูสวรรค์เบรช
ไม่ได้พูดนาน
อะไรครับจุดกันหนึ่งใบโอ้ย
ไอเราก็โลโลวาเหมือนเดิมสีเขียวโลโลวาเหมือนเดิม
ทิ้ง ไล่เป็นฟอร์ดแล้วผ่านเทิร์น
เฮ้ยไม่ได้ยินนานจัว เดี๋ยวจะทิ้งต่อทิกเกอร์
เอาพูดตามจริงแล้วตั้งแต่ขึ้น05มาปุ๊บก็ หายเข้ากีบเมฆไปเลยบาเดียน
ไลท์ คือโลโลวาแม่งเหมือนเดิมเลย อ่ะเศษโทเค็นเหมือนเดิม
โอ้ยใจเย็นใจเย็นทำลายเบาๆ
แอร์เลยครับ ไม่ไหวละ
เบาๆเด้อเบาๆเด้อ
แล้วก็ถ้ามีโอกาสเกรดหนึ่ง อ้าวไม่ได้ดิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะ
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
ให้มันได้ไป
อันนี้มันสูตรไหนเนี่ย
ไม่รู้ว่าสุดเตี๋ยว <laughs> เฮียแม่งโคตรโคตรปัญญาอ่อนเลยเฮีย
13
13
จบทิ้งไม่อยู่สักตัว
หยุดแวนหยุดใช่
ยกเว้นแวน เช็คโอ้แย่แล้วซีหาแล้วพวกเราได้เลย
13,000
โอ
ขี้โอ้โห้
ย
โอ้ยขออนุญาตคีแวน มาข้างนี้ครับ
โอเค2แดม โอ้ยโอ้ย
โอ้ ย8 8 16
ไม่การไม่การโอ้ยฮิวฮิว
เอาไปเลยครับผ่านแล้วผ่านแล้ว
โอเคครับเจอกันหนึ่งใบ
อุ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ
<laughs> ที่มือไปไอเป็นลูกส์ เทคตัว3 2ใบ ขอออเดน โอ้โห
ลงหลุมครับลงหลุมลงหลุมลงหลุม
ค้างเลย หมดแล้ว
โอเคที่ไหน ไกด์แบมเปล่า แรงนะแรงนะแรงนะ เอาไง
นี่
โอ้
หวานแล้ว
ตัวหนึ่งครับ ขอทิ้ง
แย่แล้วแย่แล้ว
นี่ไป ไลท์ ท่วงทำนองอันงดงามเรติน่านะครับ
โอ้ยพอเถิด
โอเคขออนุญาตแจก 5,000 นะ 5,000 5,000 5,000
นี่ตี26เลยเหรอ
โคตรแรงโอ้ยเหมือนกันหมดเลย 15,000 เท่านั้น
ได้มาเลยได้มาเลย
เอ้ยพี่จี
เช็คไม่มี
โอ้โหโป๊ะ
ไม่กันไม่กันเช็คไม่มี
26
พี่จี
โอ้มาเลยมาเลย
เดี๋ยวครับเจอกันหนึ่งใบ
นี่อะไรวะเนี่ย
โอ้โหผมแย่แล้วว่ะ ยังไงก็ต้องทิ้งว่ะทิ้ง ไรเป็นบาสติออน0ไป3ตัว3ก่อน จั่วเจอหน่อยเถอะโอ้
ศูนย์อะไรไปสามไม่มีอ่ะ
ยังไงก็ต้องลงอย่างเงี้ย
อุ้ยมีตัวกันว่ะตัวอะไรนั่นน่ะ
ของใหม่ของใหม่
เอาของใหม่เหรอโอเค
เอาดาร์กเต็นดีก่อน
โอ้ปล่อย
15แวน 15
โอ้เข้าเลย
ขอร้องแหละโอ้
อุ้ย ไปสี่เลยเนี่ยแดม
เด็กแวน เออ เออเออ
โอ้โห ตัวทิ้งยากเลยอย่างนี้
ไม่ใช่
โอ้โห
15
ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
โอ้ปล่อย
ปิดชัก ขาดเธอแล้ว
เอ้ยเขาเดินจัว มันชุบอะไรอ่ะชุบ
หนึ่ง
ทิ้งวิจีไป
คนบ้า
ไม่ใช้ลายลาย เว้ยใช้ดีวะ อ่ะชุบนะ อ่าฮ่า
โอ้ ย มันก็ยังตีตัวละ26อยู่ดีดีกว่า
อีกแวน จูหนึ่ง
ไป26ก็ยังการได้อยู่นี่หว่า
ไม่ได้ จะเป็นอะไรไม่ได้
โอ้ยทอริเกอร์ช่วยผมแล้ว
อ่ะแวนตีทิ้งโอเวอร์เลย
เฮ้ย
เอ้ยผมลืมโดนตัว5,000 5,000
PG ก่อน PG ก่อนแต่
พีจีเนาะ
PG ก่อน บ้าไปแล้ว
นี่ตีได้มือหนึ่ง มันกลายเป็น18 บวก 5 23 33,000ครับผม
ไม่ป้องกันไม่ป้องกัน
จบไปไปเปล่า
เจ๊กเออ โคตรจริงตองเลย
ยี่กูตายไปเนี่ย โอ้ยเธอหน้าตายเลยนะเนี่ยเธอหน้าตายเลย
ไม่มีโหถ้าจวดได้ออเดนสักหน่อยก็ยังเดียว คลิปนี้กี่นาทีแล้วไหนเช็คกักกล้อง7 นาที
โอ้มาเกมที่สองดีกว่าเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเราไปดูช่วงเกมที่2กันดีกว่าอ่ะ เข้าสู่เกมที่2กันเนาะก็สับเปลี่ยนสับกองอะไรเรียบร้อยแล้ว เอาไงดี
ผมอยากเริ่มก่อนเริ่มหลังอ่ะ
อ๋อเริ่มก่อนแล้วกันผมเป็นคนแพ้
เริ่มก่อนอีกแล้วเหรอ
ใช่อยู่ห้าใบอยู่ห้าใบ
ไม่กลัวว่าจะโดนแบบนั้นเลยเหรอ
อ๋อไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้ว
โอเคเป็นสามครับผม
เป็นใบเดียวพอตัว
โอ้รอบนี้ไม่ได้แห่ผมว่าแย่ไป
โอเค อ่ะ
รอดตัวไปรอดตัวไป
เมื่อกี้เกมเมื่อกี้จบไปไหนโดนแก๊งสวนผักตี
โอเค
มาเรามาเริ่มกันดีกว่า Stand up Vanguard รอบที่2ก็เถอะครับตัวการหนึ่งใบ
แต่แล้วมันก็ รอบที่สอง มันอาจจะมาอีกก็ได้นะครับ
ทิ้งมือไป ไปเป็นบฟอร์ดแล้วผ่านไป
จัว อุ้ยเกมนี้คุณจะรอดไป ไม่โดนนะ มีคิวอะไรอ่ะ
มันขี้
โอ้ย
เทคไม่มีขี้
ใช้เทคนิคก่อนแล้วกัน มันก็ไม่มีผลอะไรหรอก
ไอยาชีชา ไอยา
หมดแล้วหมดแล้ว
อ๋อ
13
ได้เลยครับ
ฟอนต์ครับผม
ขี้พลัง
โอ้ตีเข้า
ไม่การ
18ผมผ่านแล้ว
เฮ้ยครับจุดกันหนึ่งใบ
โอ้โห
ที่มือหนึ่งใบ
วิ
ไรเป็น ฟอสเอ้ยเป็นลูก
ออเดน
มาดิ ฟอสสัตว์ว่ะ
โอ้
ใครยังดี อ่ะ10,000วันการ
เข้าเลยครับ
เช็คมี
ไม่มี
13,000วันการ
ขอกันก่อนขอกันก่อน
ผ่านเถอะแล้วผ่านเถอะแล้ว
จัว เยอะไปวะทิ้งไปไม่ใช้แล้ว อึ๊บ
ได้ดงได้ดอให้หน่อยดิได้ดงได้ดอให้หน่อยดิ หมายถึงตัวเองนะไม่ใช่เขา
เดี๋ยวผมคิดก่อน อันนี้มันจะเป็น5,000 5,000เพราะว่าอันนี้บอกมี rear guard เกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าในแถวหลัง2ใบได้5นี่บอกมี rear guard เกรดหนึ่ง3ใบ
อ๋อ
แต่ไม่ได้บอกว่าอยู่ไหนมั่ง
เกรดหนึ่งหรือต่ำกว่า
ใช่โทเค็นนับโทเค็นเป็นสุ่ม
โอเค
15,000ครับผม
ได้เลย
ดอเขาข้างครับ
เช็ค บอกให้ตัวเองออกเขาออกเฉย
ดีแต่86 21โอ้ผ่านเลย
ไม่การ เด็กเราอยู่กันหนึ่ง
โอ้ไปสี่อีกแล้วเหรอ
ใช่ อีกมือหนึ่งไปเป็นบาสติออน เฮ้ยบาสติออนเก่งแดมสูงเว้ย
อ๋อจั่วเยอะๆเลย
นี่ไง
โอ
<laughs> ตัว้เอง
ย ลงดีๆนะลงดีๆนะ
ใช่ใช่แต่คำนวณก่อนนะ โอเคถึงพอดี อ่ะคออเดนจะเทคออเดนนะคาร์บา2สวัสด1แล้วก็คอเกต3 1ใบ แล้วก็จั่ว2ใบ
ไม่เด่นนี่ใช้ไม่ได้นะ
ปึ๊บยังมาลงสนาม ถ้า vanguard ของคุณเป็นบาสติออน
ไม่ใช่ไง
counter blast 1
ไม่แต่มัน ขออ่านก่อน
call มือ1ใบ
อ๋อ
ใช่
อ๋อเออว่ะ
call
โอ้พอดีนี่ว่ะ
ตัวเดิมจากนั้นถ้ามี unit 5ใบ1 2 3 4 5ได้จั่ว1
อุ้ย ออเดนแบบ size mini
อ่ะรับมันนี่ต่อเลย ไม่
เอ้า เป็นงั้นไป
พอละ โอเคเรามีมือพอกัน turn หน้าแล้ว สวยๆเฮ้ยแต่ก็ต้องลงด้วยว่ะงั้นใช้ไปเลยแล้วกัน
จริงเปล่า เงินไม่ได้บูทนะ มีดิด6ใบ
คุณเลือกบัตรที่ counter blast เลือกการ์ดเกรด3จากบนมือของคุณไม่เกิน1ใบ call ลง rear ถ้า call
ถ้าคอ
ได้จั่ว แล้วก็จะได้ boost
ใช่ครับ
เพราะว่าผมเสียตัวนี้เอาฮิว boost ด้วยอ่ะเทคที่2ติดแล้วถ้ามี unit 6ใบหรือมากกว่าก็ได้รับ boost
นี่มันคอ3หรือต่ำกว่าไหมอ๋อ
ไม่พอ3ไม่เกิน1ใบ
อ๋อ
แต่ถ้า call เป็นเกรด3จะได้จั่ว โอเคฟอร์ซาร์ฮะ หวดเลย ยี30,000พอดีทวน
โอ้ปล่อยเลย ไม่มี
เทคฟอร์ซาร์ฮิตชาร์จ
โอ้โหหลบทิก
ไหนแดม แล้วก็ให้บาสติออน20,000เท่านั้น
เข้าเลย
twin drive ครับขอสวยๆงามๆ ครับ ครับพี่
PG อีกแล้ว
จากนั้นใช้เทคของบาสติออนลุกบวก10,000
ตามไม่ได้สักเลนเลย
25ซ้ำอีกที
ปล่อยหมดเดี๋ยวคุณได้หิวคีพลังแวน
ฮิตชาร์จอีกหนึ่ง ไงได้คืนหมดเลยนะนี่ <laughs> แล้วก็ให้โอเดนโจมตีบวกอีก5,000 35,000เท่านั้น
อุ้ย
20,000
แต่ไม่พอดีอ่ะไม่อยากเสียเลยปล่อยดีกว่า
โอ้ ผ่านกันนะครับผ่านกันนะครับ
มานี่ผมให้คุณไง
เฮ้ย
จัว ทิ้งยากกว่ามันไม่ยากว่ะ ไล ชุบ อ๋อใช่รูบัสชุบ
เทคเกต2นะลายๆชุบ
ใช่
เกต1 เฮ้ยยังตามมาใส่ใน07อีกเหรอ
ออเดอร์สุดเก่ง skill นะเลือก unit เกรด2หรือต่ำกว่าที่ไม่ใช่ เกรด2หรือสูงกว่าไม่เกิน2ใบไปเรียงไว้ บนสุดตามใจชอบ
เฮ้ย
แล้วก็นำมาเข้า soul ผมเลือกใบเดียวนะผมบอกไม่เกิน เทค van counter blast 1จั่ว1 call 1ใบ call นี่แหละ
เออ
นี่บอกว่าเมื่อลงสนามจับมือแถวหน้า counter blast 1มี rear
หลังเต็ม
หลังเต็ม จั่ว1
บวกหมื่น
ถ้าคุณแข่งเกียร์3บวกอีก11,000แค่นี้แหละ ในแค่นี้แหละ
โอเคโอเค
ยังไงเราก็น่าจะรอด แวนตี้โซบาส ต่อที่มือก่อน
พี่เจ
โอ้พี่เกียร์
เจเจ
เช็ค เช็ค เช็คแม่งติดกัน3ใบเลย แต่การ์ดจริงปะวะ แล้วก็ stand อุ้ยอันนี้ลืมบอก5,000
โอ้โห ตัวหลัก
นี่มัน21 31นี่มัน16 26 26ตีเซเว่นการ์ด
26 ไม่ป้องกันครับเช็ค
เอา
over trigger 100 ล้านให้100 ล้านให้ ออเดนจุดหนึ่ง
ตีเลย
สีแวนเนาะ
ใช่
ไม่ป้องกันครับเช็คคี
มาแล้ว
เธอครับจบกันหนึ่งใบ
อุ้ยตาย
ไรเป็นนี่เกมเมื่อกี้ไม่ได้ ride เกมนี้ได้ ride แล้ว <laughs> บาสเตียนพรามของเรานั่นเอง สุดแก่งสุดแข็งแกร่งจ้ะ <laughs> อ่ะให้ออเดนตีก่อนเลยเทคบาสเตียนก็ได้ 5,000 นะเทคออเดนได้อีก 5,000 เทคนี้ได้ boost 33,000
33,000
ใช่แล้ว
over trigger
28เท่านั้น
ว้ายแฟนเอาเท่าไหร่
แน่นอน20
อู้กันไม่ไหวปล่อยแต่ตรงนี้รีบไปไหม
<laughs> เอาไปคนละหนึ่งเกมใช่ไหม
ใช่ปล่อย กันไม่ได้โอ้โหเช็คไม่ได้เลย
อ๋อสว่าง trigger สักนิดก็ยังดีใช่ไหม
ใช่
เช็คหนึ่งเช็คสองเช็คสามได้ดอหนึ่งใบ
โอ้โหโอ้โห โอ้โหมึงออกงี้วะ โอ้ออกงี้กูก็รอด
<laughs> มาเอามาคนละหนึ่งเกม
ไปใครๆก็รอด
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูช่วง list deck ของ ทั้งสองสีแล้วก็ deck สุดบาปของช่องเรานั่นเอง
<laughs>
โอเคเดี๋ยวไปดูช่วง list deck กันดีกว่า ก็เข้าสู่ช่วง list deck ของพวกเรากันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ การกลับมาของ deck บาปที่สุดในช่องเราเนาะ จะพูดว่าไงดี เผื่อคนที่เพิ่งตามดูช่องเราทำไม deck นี้มาถึงบาปเพราะว่า เปลี่ยนมือมาทุกคนแล้ว
ใช่
แย่
แย่หมด
แย่หมดเลยช่องเราคือเล่นไม่ได้เลย
ไม่ไหวไม่ไหว่
ใช ก็เดี๋ยวมาดูบาสติออนก่อนเนาะที่ในของเสริมใหม่หนึ่งใบถ้วน <laughs> สองใบสองใบจริงๆมันมีไอตัวนี้ด้วย
ใบที่สาม
ใช่เดี๋ยว
หัว 3R เนาะ
ใช่ที่จริงๆก็ไม่ได้สนใจว่าจะใส่หรอกแต่ ใส่มันก็ดีนะตอนถ้าคู่แข่งติด over หมายถึงว่าได้ over เนี่ย มันก็ตีเข้าโดยไม่สนเกรดเอ้ยไม่สนค่า act เพราะว่าถ้าขอกันไม่ถึงเกรดไม่ถึง3ใบเนี่ย
ใช่
ก็100 ล้านก็ไม่มีผลก็คือวัดค่าฮิตไปเลยนั่นเอง
โหเก่งนะ ทำไมไม่ใส่ครับ
ไม่มีที่ครับ
โอ้มีเนี่ยออกไปละ หรือไม่ก็
<laughs> รู้สึกไปลอง
ไปละ
test มาแล้ว list เนี่ยมัน work ดี มันเป็นแบบ list no สมอง <laughs> คือถอดสมองเล่นเลย list เนี่ย ก็คือลงออเดนใช่ไหมแล้วก็ลงเนี่ย แล้วก็ปูให้เต็มบอร์ดไอเนี่ยติด boost จบแค่นั้นเลย
จบโอเคพร้อมลั่น
เล่นแค่นั้นเลย
แล้วก็ตีตีตีจบ
ใช่ คือแบบคือใส่ไอเนี่ยมาเพื่อแทน Dark Stain โดยเฉพาะ แต่ที่ใส่ Dark Stain ติดมาเพราะว่า กรณีแบบไอเนี่ยไม่ขึ้น ก็เอา soul มาล้างแทนนั่นเอง หรือใครจะไปใส่ไอออเดอร์นั่นก็ได้ ออเดอร์ boost เหมือนเดิมแต่ใส่เป็น unit อะเก่งกว่านั่นเอง
ใช่ใช่เพราะเวลาเราเห็นเกมแรกใช่ไหมที่
ใช่
รับลุกเปิดเจอออเดอร์มันก็ไม่ได้
ใช่ มันว่าวไปเลยเสียของ
ใช่แต่ถ้าเปิดเจอดัสเตนเท่ากับเราก็ตีได้ต่อเกรดสองมีตัวแห่
ใช่ได้ตัวตี แล้วก็ตัวนี้ที่ออกมาเป็น sub บาทิออน เป็นใบช่วยกันอีกใบหนึ่งแต่ไม่เห็นประโยชน์อะไรของพี่แกเลย
ไม่พี่ไม่ใช้
คือมันใช้คำว่ามันไม่ค่อยเก่งอ่ะ คือมันต้องอยู่ช่องกลางแถวหลัง คือมันบังคับอ่ะ
เอา
บังคับต่อหลัง van และ soul blast นั่นเอง
ไม่เวลาแบบเจอแบบเรทายก็ต้องเลือกไงว่าจะเรทายตัวเล่นเขาหรือเรทายตัวกันไง
ใช่แต่ถ้าอยากให้มันเก่งกว่านั้นก็คือต้องอยู่ที่ไหนก็ได้อะ นั่นน่ะอันนั้นจะ
โอ้ย
OP เลย
โหใส่สี่เลยงั้นโอ้ยงั้นใส่สี่พอเต็มบอร์ดเดี๋ยวตีตีเหมือนเดิม
<laughs> แต่ได้แหละเลยใส่ติดไว้แค่ใบเดียวเพราะว่ามันใช้คำว่าใช้ยากมากๆถ้าเทียบกับ
อืม
เราต้อง เอาเนี่ยลงไปต่อ boost อ่ะ มันเลยคุ้มกว่านั่นเองก็
ในตัวยังไม่เห็นใช้เห็นโดนยูเตะกับ
โดนยูเตะกลับไปก่อนไงเออเลย
ว้ายงง
<laughs> แล้วก็ออเดอร์บวกได้เนาะเล่นคู่ van 4ได้
โหตึง
หรือไม่ก็เล่นคู่บาสติออน3ได้นั่นเอง แต่ไว้เล่นคู่ van อ่ะขับขันได้ลึกๆนั่นเองก็ประมาณนี้บาสติออนอ่ะเราไปดู สายหลักของไทม์ไลน์ปัจจุบันดีกว่าเนาะ สีเขียวของเรานั่นเองเลือดออน
ก็07เสริมใบเดียว
เหมือนกัน
ใบเดียว เฮ้ยพี่สองอ่ะ
อ๋ออันนี้นี่สอง
นี่แต่นี่สุดโหด
หนึ่งใบถ้วน
สี่ใบสี่ใบ
นี่ตัวทำ
เนี่ย
wave ของเรียนอนของเรานั่นเอง
ใช่ ก็ทำให้เรียนอนมีเวฟ ก็เห็นได้ชัดว่าเกมแรกอ่ะ เราบ้าบ้าไปหน่อย
ใช่
ถ้าจริงก็ไม่มีใครทำหรอก
<laughs> ไม่มีใครทำนั่นแหละ
แต่ว่าบังเอิญมันเจอวาทิออนไง
เรียบร้อย
ทุกคนก็รู้วาทิออนแพ้อะไร
<laughs> แพ้
เราก็แห่ไปเลยที่เราเห็นเกมหนึ่ง
ใช่
นี่
เกณฑ์ใส่เกณฑ์หนึ่งเยอะหน่อย
ใช่
แล้วก็ใส่อันนี้นะมากันยิงแดมแล้วก็กันดรานจิเวล
ใช่ ไม่ มาสลับเล่นเว้ย
<laughs> ดราจิเวลโดนทีเป็นอัมพาตเลย
ไม่เป็นไร ยังไม่มีแรงตีเลย
อ่ะแล้วก็การมาของตัวเนี้ยมันทำให้ deck มันใช้คำว่า bug อยู่นะ deck มัน bug อยู่ ถ้าตอนช่วง 06 หรือช่วง TD ที่เราเล่นอ่ะคนเล่นเรียนนอนอ่ะเขาจะรู้กันเนาะว่าเวลาได้ออก trig อ่ะจะโยนให้หลัง เพื่อให้ van อ่ะมันมีผลปรับเปลี่ยนไปด้วย
เอาใช่สมมติถ้าแบบไม่ได้ PG อะเนาะ
ใช่อ่ะสมมติตีไป 40,000 แล้วกันคิดเลขง่ายๆอ่ะโยนให้หลัง โยนให้ข้างซ้ายอ่ะข้างซ้ายแน่ๆลุกมา
อาจจะเป็นแบบนี้ เนี่ยอย่างเงี้ย
ข้างซ้ายอ่ะเผื่อลุกมากรณีแน่ก็จะ boost เป็น 18,000
ใช่มันก็จะแรง
แต่ van ก็จะได้ผลอันนี้ส่งไปด้วยเพราะว่าทำการ boost อยู่ van ก็จะบวกกลายเป็น
ใช่
50,000 แต่การมาของไอ้ตัวเนี้ย มัน bug ตรงที่ trig อ่ะเราต้องโยนให้หน้า
ใช่เพื่อที่ไอเนี้ยตีตอนรอบสามใช่ไหม
ใช่
เข้าโซเพื่องัดตัวข้างหน้า
ใช่ตัวข้างหน้ามันก็จะได้แบก trigger ลุกขึ้นมาตีอีกครั้งกลายเป็นว่า
ใช่
deck มัน bug ตรงที่ คราวเนี้ยถ้าเขาวัด ได้สดอ่ะ วัดสดใช่ไหม
เออ
ก็เราก็ต้องคิดแล้วว่าเราจะอให้หลังหรืออให้หน้าลุกมาตีซ้ำ
ไม่แต่ว่ามันมีเคสที่แบบให้หลังตัวนี้ไง
ใช่มันก็แล้วแต่
แวนก็ได้มันก็ไอ้นี่ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่า
ตัวสุดท้ายอ่ะใช่ไอตัวสุดท้ายที่มาตีปิดเอ
ข้างหน้าก็จะเบามาก
wave ที่4อ่ะมันจะเบา
มันจะเหมือนแบบเวฟแบบที่ไม่ควรมีอ่ะ
ใช่ deck มันก็จะ bug หน่อยๆ อาจจะต้องใช้หัวคิดนิดนึงนั่นเอง list deck ของทั้งสอง
ใช่
deck ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ
เฮ้ยแต่ก็มี
โอ้โหเสียงเรือ ซิ่งเหลือเกิน
แรงแรง
<laughs> ต่อ
มันก็มี ตัว07เหมือนกันไอตัวมังกร
อ๋อ เกรด2อยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะ เรียวๆอย่างนี้แหละช่องเราต้องเป็นอย่างนี้แหละ
อ้าว
ไม่มีเจออีก เฮ้ยอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ลืมไปเอาไปอยู่
เอาไปเอา
ไปอยู่ ตอนนี้ นี่ อยู่ไหนวะ เดี๋ยว
นี่ เกรด2หัว 2R
ใช่
ก็เทคมันบอกว่าเนาะไอ ถ้า ลงจากมือถ้า vanguard คุณเป็นเรียนนอนคาราบาส1ดู3แล้วก็เลือกเกรด เท่ากับหรือต่ำกว่า van
ใช่ลงมา
ลงมาแล้วก็
แล้วตัวนั้นได้บูท
ใช่แล้วก็ทิ้งที่เหลือ
ใช่
ก็ถามว่ามันคุ้มไหมมันก็คุ้มไหมมันก็คุ้มในกรณีที่เรียกว่าอยากได้บอร์ดเพราะว่าเรียนนอนมันไม่มีตัวเติมบอร์ด
ใช่
เอาตัวนี้มาช่วยเติมบอร์ดได้แต่ต้องคิดเผื่อในกรณีอย่าง ตอนเนี้ย deck เรามันแค่46ใบไง deck มันน้อยและ
อืม
deck มันจะไปไวมากแล้ว van เราใช้3ได้ไหนจะใส่ด้งใส่ดอยคือ deck มันแบบมันจะไปไวมากเราต้องคิดเผื่อกรณีจะใช้ด้วยนั่นเองถ้ามันไม่ติดชื่อนะจะไปใส่ซอก้าแล้ว
เออว่ะเชื่อแม่งโหดเลยโอ้โห
<laughs>
ไม่แต่ก็มันก็เล่นแบบแนว
ปูบอร์ดอะบอร์ดเสียก็ซ่อมบอร์ดบอร์ดเสียซ่อมบอร์ดอยู่นั่นแหละใช่แต่
ใช่
deck มันจะไปไวนิดนึงอาจจะต้อง คิดดีๆแต่ที่แน่ๆคือเรียนนอนมันจะไม่ขาดตัว boost นั่นเอง
ใช่แต่ที่จริงเราควรใส่มิดอ่ะ
อ๋อใช่น้ำแดง
เออใช่
น้ำแดงก็ไปชี้เล่น wave
ใช่อุ้ย
มันก็จะเก่งมากนั่นเองใค
อุ้ยเถื่อนเถื่อนเถื่อน
รจะลองใส่ก็ลองได้เนาะ
โอ้แต่ว่าถึงโอ้ 15ตอนไหน
อ่ะแล้วก็ช่วงนี้ก็จะใกล้แข่งว้า
ว้าย
ใกล้แข่งแล้วเนาะก็คือที่เดอะมอลล์บางกะปิของพวกเรานั่นเอง
ใช่ ไม่อันนี้ลงวันไหน
ไม่รู้
เอาพูดไปก่อน
<laughs> พูดไปก่อนแต่น่าจะลงเร็วๆนี่แหละไม่นานเดี๋ยวจะรีบลงให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเองนะครับเพื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่กำลังหา list deck เอาไปใช้แข่งหรือเอาไปปรับแก้ให้เป็นสไตล์ของตัวเองนั่นเอง
รู้แต่ถ้าเอาเรียนนอนแข่งต้องปรับอยู่นะ
ใช่
เพื่อแบบให้เรามีกัน
มีพร้อมทุกอย่างพูดอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ รู้แต่ถ้าเจอยูก็แผ่แม่งเลยแม่งพอ ยังไงยังไงกักไปก็เดี๋ยวก็ตาย
<laughs>
ตายรอบหน้าอยู่ดี
ก็ โอเค คลิปวันนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เนาะชอบไม่ชอบมันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม เย้